ขณะที่ท่านไปซื้อเทอร์โบนอกมาทั้งตัว เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบกับคุณขายเสร็จก็จบหน้าที่เทอร์โบมีปัญหามันก็อยู่ที่หน้าที่ท่านแล้วความรับผิดชอบท่านเอง สวัสดีครับพบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นหน้าแข่งขันนะครับสำหรับรถวนรอบหรือรถ circuit นะครับซึ่งมีหมายกำหนดการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างเยอะทีนี้เราจะมาพูดถึงรุ่นที่ได้รับความนิยมเยอะๆหน่อยนะครับก็คือว่าเราจะมาดูรถวนรอบในส่วนของที่เป็นพวกเครื่อง 1,500 นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเครื่องตระกูลพวก Honda นะครับพวก L15 ทีนี้ในเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าทาง Worldtech เราเองเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสนับสนุนหรือว่าจำหน่ายเทอร์โบเนี่ยที่เหมาะสมกับรถรุ่นนี้นะครับที่จะวิ่งการแข่งขันเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยทาง Worldtech เราเนี่ยก็ได้ส่งเทอร์โบให้กับทีมนักแข่งนะครับก็อยู่หลายทีมเหมือนกันซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับหัวตารางทั้งนั้นนะครับทีนี้สำหรับทีมอื่นเนี่ยครับที่คุณใช้เทอร์โบอื่นอยากจะให้ลองมาพิจารณาดูเพราะว่า บางครั้งเนี่ยคุณไปใช้เทอร์โบ boost พวก TD04 นะครับหรือไปใช้ HKS หรืออะไรก็แล้วแต่เราคิดว่าเทอร์โบเนี่ยความสดหรือความเหมาะสมเนี่ยมันสู้ ball bearing ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอย่างเครื่อง 1,500 เนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีกติกาคือมันหลีปากเหลือแค่27 มิลค่อนข้างเล็กมากทีนี้เนี่ยเมื่อเราถูกหลีปากลงมานะครับ เทอร์โบ boost เนี่ยสิ่งแรกเลยไม่มีทางที่จะมาสู้ ball bearing ได้เพราะว่าสมมติถ้าคุณวิ่งอยู่ในสนามบุรีรัมย์ยกตัวอย่างนะครับคุณมีทั้งทางสั้นทางโค้งแล้วก็ทางยาว ถ้าคุณใช้โข่งเล็กแน่นอนว่าทางโค้งทางสั้นเนี่ยโอเคคุณอาจจะพอไปได้ แต่พอทางยาวเมื่อไหร่คุณถูกพวกเทอร์โบที่ใช้ ball bearing เนี่ยเขาทิ้งห่างไปเลยหรือถ้าเกิดคุณไปยอมใช้เป็นโข่งใหญ่สิ่งที่ตามมาก็คือช่วงต้นนะครับหรือช่วงที่โค้งเนี่ยอันนี้คุณก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นการที่คุณใช้เทอร์โบ ball bearing เนี่ย หมายถึงคุณจะได้ทั้งต้นและทั้งปลายก็คือว่า เราสามารถใช้โข่งใน ball bearing ให้มันใหญ่ขึ้นไปเบอร์หนึ่งได้ ในขณะที่เนื่องจากความเร็วของตัวการตอบสนองของเทอร์โบมันเนี่ยมันเร็วกว่าเทอร์โบ boost เนี่ยประมาณสัก 30% เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งในกรณีที่เป็นทางโค้งนะครับหรือทางสั้นเนี่ย ต่อให้มันเป็นโข่งใหญ่แต่มันก็ขึ้นเร็วเพราะตัวมันเป็น ball bearing แต่พอเมื่อถึงทางยาวเมื่อไหร่เทอร์โบตัวนี้มันมีโข่งใหญ่เพราะฉะนั้นปลายมันก็ไม่มีหมดเพราะฉะนั้นมันจะสู้เขาได้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีของเครื่อง L15 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านมีทางเลือกอยู่2ทางก็คือว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าเราดูในตระกูลของ GT GTX เนี่ยที่เราแนะนำก็คือประมาณพวก 2560 หรือท่านสามารถขึ้นมาเป็นตัวรุ่นใหม่ก็คือ G25 660 ยกตัวอย่าง ทีนี้อย่างที่บอกว่าเทอร์โบรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยราคามันต่างกันก็เยอะ เพราะว่าถ้าคุณพูดถึงในกรณีของ G25 ตัวล่าสุดของแกเลตเนี่ยราคาก็ไปถึง 70,000 กว่า 80,000 บาทแล้ว ในขณะที่เทอร์โบถ้าเป็น GTX Gen 2 ซึ่ง Gen 2 ว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมาก สมรรถนะเนี่ยก็ใกล้เคียงกับตัว G25 อาจจะด้อยกว่านิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเยอะ แต่ราคามันเนี่ยเราก็จัดให้ท่านได้อยู่ราคาประมาณไม่เกิน 40,000 บาท โดยที่ยกตัวอย่างนะสเปคก็คือว่าเราจะใช้โครงหลังคือ 64 ใบหลังมันก็คือประมาณ 47 มิลนะครับ ส่วนฝาหน้าเนี่ยนะครับเราจะไม่จัดฝาตัวนี้ให้คุณ เพราะตัวนี้เป็นฝา ประมาณ 2871 ซึ่งฝามา 3 นิ้วใหญ่ไปเราจะจัดให้เหลือ เป็น T3 นะครับ ก็คือปากแค่ 2.2 เพราะฉะนั้นเวลาท่านทำตัวหลีหรือ restrictor ขึ้นมานะครับเหลือ 27 มิลเนี่ยมันจะทำค่อนข้างง่าย แล้วก็ได้สมรรถนะที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านพิจารณาทีมของท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านทำรถแล้วทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เทอร์โบตัวเดียว ซึ่งท่านใช้ตัวอื่นแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ก็สามารถติดต่อทาง Worldtech เรามานะครับ เราสามารถให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็จัดเทอร์โบเนี่ยตัวที่เหมาะกับรถของท่านได้แน่นอน อันนี้คือส่วนของตัวเครื่อง1,500นะครับในพวก Honda ส่วนใหญ่ อีกรุ่นหนึ่งที่มีการวิ่งอยู่ค่อนข้างเยอะก็คือเป็นพวกเครื่อง 2,000 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกเครื่อง Evo ซะมากกว่า ซึ่ง Evo เครื่อง 2,000 เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับโอเคก็มีคนใช้อยู่ก็คือพวก G25660 แต่ถ้าเกิดว่า ราคาที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทเนี่ยถ้าคิดว่ามันแพงไปเราก็สามารถที่จะจัดอีกตัวหนึ่งให้ก็คือเป็นพวก ตระกูล GTX นะครับประมาณพวก 2871 นะครับซึ่ง สมรรถนะหรือสเปคมันก็ใกล้เคียงกับตัว G25 ก็คือโข่งขึ้นได้เร็วนะครับ ปลายไม่หมดในส่วนนี้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ใช้ก็คือแนะนำให้ใช้เป็น wastegate แยกไปเลยอย่าไปใช้ wastegate ในตัวเพราะว่า wastegate แยกเนี่ยมันจะชัวร์กว่า เพราะว่าการวิ่ง circuit เนี่ย วาล์วมันจะเปิดค่อนข้างเยอะค่อนข้างเร็วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ wastegate แยกมันจะเสถียรกว่า เหมือนกันก็คือว่า หลักในการใช้งานนะครับก็คือท่านสามารถจะเลือกเอาตัวที่เป็นรุ่นใหม่เลย ที่เป็นตระกูล G ก็คือตั้งแต่ G25 G30 G35 ว่าไป หรือถอยมาตระกูล GTX ซึ่งราคาเนี่ยมันต่างกันประมาณตั้งแต่ 30-50% นะเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือรถ drift นะครับรถ drift เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ที่เรามีจำหน่ายให้อยู่เนี่ยก็คือเป็นตระกูล Borg Warner EFR ในส่วน EFR ตัวเนี้เราถือว่ารถ drift เนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว รถเกือบทุกคันนะครับ เราพูดถึงอันดับต้นๆเลยดีกว่านะครับ จะอยู่ใน EFR หมด ไม่ว่าจะเป็น EFR 8374 หรือเป็นพวก 9180 นะครับ หรือ 9174 เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็น BorgWarner หมด เพราะว่าในการแข่งขัน drift เนี่ยนะครับเทอร์โบเนี่ยแกเลตเรียนตรงๆว่ามันสู้ BorgWarner ไม่ได้ เพราะว่า รถ drift เนี่ยมันต้องการต้นกลางต้นกลางแต่ที่แกเลตปัจจุบันเนี่ย เทอร์โบอย่างพวกตระกูลที่เทียบเท่าก็อาจจะเป็นพวก G35 หรือ G40 เนี่ยโครงไอเสียมันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นโครงพวก V-band นะครับ มันไม่ใช่ twin scroll เหมือนกับตัวพวก EFR ซึ่งมันจะได้เปรียบตรงจุดนั้น แล้วก็รวมไปถึงนะครับในส่วนของปลายปีก็คือพวกตระกูล drag นะครับทางเราเองเราก็มีเทอร์โบจัดให้ท่านอยู่ค่อนข้างเยอะในกรณีของพวก ball bearing นะครับหรือจะต้องการตระกูลพวกเป็น boost ก็ไม่มีปัญหานะครับทาง Worldtech เราเนี่ยมีสต็อกอยู่ให้ท่านมากพอสมควร เพราะฉะนั้น ถ้าท่านต้องการเทอร์โบอย่างพวก ball bearing นะครับบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องไปติดต่อซื้อออนไลน์จากต่างประเทศหรอกครับหนึ่งเนี่ยราคามันแพงโดยใช่เหตุ 2 ในส่วน Worldtech เราเองเนี่ยปกติเรานำเข้ามานะครับในฐานะ ตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งเพราะนั้นราคาของเรานะครับถ้าเทียบจริงๆแล้ว มันได้ถูกกว่าเพราะเรานำเข้ามาทางเรือแต่เพียงแต่เราต้องมีการสต็อกค่อนข้างเยอะยังไงมันก็ถูกกว่าการที่ท่านไปหาซื้อหรือฝากร้านค้าในนี้สั่งให้ทีละลูกทีละลูกเนี่ยซึ่ง สุดท้ายท่านโดนค่า freight กินหมดแล้วรวมค่าภาษีอีกซึ่งทาง Worldtech เองเนี่ยอย่างน้อยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเรามีบริการให้ท่านท่านต้องการเอาเทอร์โบตัวนั้นมาอัปเกรดหรือ downgrade มันเราทำได้ทั้งนั้นขณะที่ท่านไปซื้อเทอร์โบนอกมาทั้งตัว เขาก็ไม่ได้รับผิดชอบกับคุณขายเสร็จก็จบหน้าที่เทอร์โบมีปัญหามันก็อยู่ที่หน้าที่ท่านแล้วความรับผิดชอบท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะครับในส่วนของเทอร์โบ ball bearing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล GTX Gen 2 นะครับไม่ว่าจะเป็น G Series ไม่ว่าจะเป็น Borg Warner EFR นะครับ เรามีสต็อกอยู่ค่อนข้างมากไว้สำหรับ support ในส่วนลูกค้าในประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือแม้แต่จะขับเป็น Street Use นะครับก็ไม่มีปัญหาถ้าสนใจก็ติดต่อเรามานะครับทาง LINE หรือว่าทาง Facebook ได้เลยนะครับแล้วเราจะคุยรายละเอียดกันถ้าท่านชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ